หนึ่งสอง อ่ากดไลค์ครับกดไลค์หนึ่งสอง
ฮอดแล้วเด้อภูปอแหล่งไม้กลายเป็นหินครับ อยู่ที่ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นป่าชุมชนครับท่านผู้ชมเราจะเดินป่ากันครับ โน่น คนที่ขึ้นมาก่อน ถ้าเทียบกับภูกระดึงนี่คือ เป็นจุดแรก ซัมแฮก นี่มาถึงแล้วนะครับไม้กลายเป็นหิน อู้ก้อนใหญ่เลย ดู โอ้ เดี๋ยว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  อู้ไม่ไกลเลยเดินขึ้นมาคุ้มมากดู ดูไม้เป็นท่อนเลย อู้ ไม้เป็นท่อนเลย
ไม่สนมาแต่ใส่เนาะบัด
ไม่สน เออเขาว่าไม่สน <laughs> โอ้งามมากครับ นี่ดูเป็นไม้เป็นลำอยู่เลยนะท่านผู้ชมที่เราไปเห็นที่อื่นจะเป็นท่อนแล้วก็เป็นลายไม้แบบนี้เป็นท่อน เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เป็นลายแบบนี้แต่อันนี้เล่นเป็นท่อนเลยดู โอ้ เป็นท่อนเลย
ผู้มันต่อกันเลย ติดต่อกัน
นี่แหละสิ่งอัศจรรย์ อยู่ที่ ป่าชุมชนภูปอแหล่งไม้กลายเป็นหินตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม อ่ะภูปออืม
มาเดินตามเขานี่ ขึ้นมาเลี้ยงควาย
อ่า
มันมีต้นปอแต่ที่นี่เวลากลับลงไปบ้านจะเอาไอ้ปอนี่ไปไปไปทำเป็นเชือก
โอ้ โอ
เชือก ไป
เออ
้
พันเชือก
มันมีประวัติเดี๋ยวนี้มันมีต้นปออยู่
โอ้นึกออกแล้วต้นปอที่เป็นต้นใหญ่ๆขาวๆ
เออนั่นแหละครับ ชาวบ้านก็เลยเรียก้เป็นผู้ปอครับนี่แหละ
โอ ครับ มันเป็นไม้ลำต้นใหญ่เนาะเออครับ
ครับ เออเป็นต้นใหญ่อย่างนี้ใหญ่อย่างนี้แหละครับ
แล้วเราเอาไปลอกเอาเปลือกมันแล้วไปเออ
ลอกเอาปอปอส้มมงอย่างใหญ่เขาว่าเออ
โอ้นึกออกแล้ว ครับ
เออ เออ นั่นแหละครับ
ไม่ใช่ปอเล็กๆที่เขาเอาไป
ไม่ครับปอต้นใหญ่ๆนี่แหละเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่สองสามต้นอ้ยู่ต้นข้างบน
นั่นเออต้นใหญ่เลย โอ ครับ ก็เลยเรียกภูปอ
ครับ ชาวบ้านเขาพาเรียกอย่างนั้น
อืม ครับ
คนแก่คนเฒ่า
อืม
นี่เพิ่นก็ทำเป็นที่หวงห้ามนะ
อันนี้เป็นชิ้นเล็ก ชื่อของภูปอนะครับ
ปอประวัติเป็นของครูปอ
เออครับผม เดี๋ยวเราไปจุดต่อไป อันนั้นอันนี้เขาเรียกว่าจุดหนึ่งครึ่ง เดี๋ยวเราไปจุดที่สอง ครับน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ที่เรียกจุดหนึ่งครึ่ง นี่ มันเล็กๆ นี่จุดที่สอง ไปต่อนะครับ นี่ไงนี่ก็เป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ไม้กลายเป็นหิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี เนี่ยเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆตามนี้ก็มี
ขออภัยหลายๆบ่ได้อยู่ต้อนรับ ครับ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 โอ้ยเสียดายเนาะ บ่ได้ไปที่เขาแรกนะ
นี่จุดนี้เลย
เอาเอาไว้โอกาสหน้า
ตอนนี้เราขึ้นมาบน ป่าชุมชนภูปอนะครับ มาชม แหล่งไม้กลายเป็นหินนะครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ไม้กลายเป็นหินเนี่ยดู เป็นลำเลย ครับเป็นลำ อายุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ โอ้อันนี้ผูก เชือกนี่เป็นร่องของไม้เลยนะ ท่านผู้ชมเนี่ย นู่นยาวไปนี่เลย ครับ ไม้กลายเป็นหิน อันนี้จาก ไม้ทั้งนั้นเลยนะ นี่ยาวเรียงไปนู่นเลยครับ ลงไปถึงนู่นเลยเหรอครับโอ้อันนั้นก็ใช่เหรอครับอยู่โอ้ที่ขวางอยู่เนี่ย
ค่ะขวางท่อนใหญ่
โอ้ครับขวางท่อน ท่อนใหญ่ๆนี่ก็ใช่นะท่านผู้ชม เนี่ยไม้กลายเป็นหิน นี่อยู่ตรงนี้ก็ใช่อยู่โคนไผ่นะครับเนี่ย โอ้เยอะมาก นี่ครับ มาดู นี่เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยท่อนใหญ่เลย ครับใหญ่มากครับยังไม่มีการล้อมถึงตรงนี้นะ ถึงแค่ตรงนั้นเอง ครับนี่วันนี้เรามาชม กับ ทีม เสน่ห์ภูไทผูกใจไฟมัส ต่อไปเราไปดูจุดที่สาม
จุดที่สามจุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายนะครับ
เรานี่มันทีเที่ยวไม่ไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
ถ้ำนี้ยังไม่ได้ครึ่งนะนะ
โอ้มีถ้ำอีกเหรอครับ
โอ้ยรอบเขาเลย
โอ้
อันที่ไปเนี่ยยังไม่ได้ถึงครึ่งเที่ยวเดียว
ครับ
แต่ยังไม่ได้ทำท่าถนนให้ดี
ครับ โอ้ท่านผู้ชม มัน ของแบบนี้มันหายากเนาะแต่คือมันหายากครับไม้กลายเป็นหินเนี่ยครับ ต่อไปก็คือหินก็คือหิน
ถ้า คณะกรรมการป่าชุมชนไม่เข้มแข็ง
อืม
บางครั้งก็เสียสละด้วยตนเองค่าน้ำมันค่านั่นค่านี่บางครั้งเงินมันไม่มีก็ต้องเสียสละ
ครับ ครับ
ส่วนรวม
ครับ
เออมาร่วมกันในกลุ่มป่านี่แหละ
อืม
รักษาดูแล เกี่ยวกับการตัดไม้หรือว่า
อืม
อนุรักษ์ว่าเพื่อของอยู่ของกินนี่แหละหน่อไม้ลวกเวลานั้นก็ชาวบ้านมาเอาไปกิน
ครับ ตอนนี้เรามาถึงแหล่งไม้กลายเป็นหิน จุดที่สามแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดว่าอย่างนั้นนะครับ อยู่ที่ป่าชุมชน ภูปอตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ท่านผู้ชมมาถึงแล้วจุดที่สามดูนะครับจะเริ่มตั้งแต่บริเวณนี้เลย ตามร่องน้ำเนี่ยดูใช่หมดเลยนะเนี่ยนะครับ
ทางน้ำเซาะนะคะน้ำไหล
ทางน้ำเซาะลงไปเนี่ย
อ่า
มีแต่ไม้กลายเป็นหินทั้งนั้นเลยนี่ตามเนี้ย
อันนี้ก็ใช่นะคะนี่พี่น้องนี่
<laughs> ใช่หมดเลยเนี่ย
เนี่ยค่ะ
นี่เป็นลานเนี้ยใช่หมดเลย
พวกเจ้านี่จัดจัดเป็นเป็น
นี่ลานลานนี้ใช่หมดเลยนะครับ เป็นไม้กลายเป็นหินทั้งนั้นเลยที่เป็นลายๆเนี่ยนะครับจุดที่ใหญ่
แต่ตัวนี้มันจะเป็นหินขาวๆนะ
อ๋อครับ
มันเป็นเป็นอันนี้เป็นไม้เชือด
ครับ
เออมันจะเป็นไม้คนละอย่างกับตัวนู้น
อ๋อเป็นไม้คนละอย่างกับที่เราเจอทางขึ้นใช่ไหม
ที่จุดแรก นะครับ อันนี้มันเป็นไม้ขาวๆ
โอ้ดู
ครับ มันมันจะแตกต่างกันหน่อยหนึ่ง
ท่านผู้ชม
ครับแม่นครับ
นี่เยอะมาก
จุดนี้มันจุดใหญ่จุดที่สาม
ครับ เป็นกองกันอยู่ครับ
ที่ผมยืนอยู่นี่ใช่หมดเลยครับ
เยอะมาก
นี่แหละชุมชนตำบลนาบอนแต่มันยังไม่คนก็ไม่รู้ทั่วไป
ครับ
เออ
เนี่ยดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซากไม้กลายเป็นหินนะครับ ดูนะ มีแป้งมาด้วยไหมน้องตะหลิว ขอเลขอะมีแป้งมาด้วยไหม <laughs> เอามาทา ทาหินเนี่ยดูดูทางนู้นก็แมนบอกค่ะพังผุดแมนเบิดเล่มบ่แต่ว่ายังบ่ได้ถางอืมมีไปเบิดโอ้กระจายไปทั่วเลยแต่กองแต่กองนี่ก็คืออยู่บริเวณนี้
ถ้ามีดวงก็อาจจะเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่อาจจะให้
ครับโอ้โหเยอะมากเยอะมากนะครับไม้กลายเป็นหินท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ซากไม้กลายเป็นหินนะครับเป็นบริเวณกว้างเลยไปดูตรงโน้นด้านบนนะด้านบนเขาเห็นบอกว่าเป็นโป่งที่สัตว์ลงมากินน้ำ
แป๊บซี่เห็ดเหรอ
นะครับ
เก็บเห็ดข้างทาง
ไปดู
ดินโป่ง เดี๋ยวให้คุณตาบรรยายให้ฟัง้
โอ ครับผม
อ่ะคุณตา บรรยายให้หน่อย
อันดินโป่งมาค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ตั้งแต่พศไหน
ดินโป่งครับโป่ง
ดินโป่ง
ที่พวกสัตว์จะไปกินจะว่าอะไรนะ
ตอนนี้สัตว์ก็ยังมากินอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวบัวพวกชาวบ้านเนี่ยจะกิน
โอ้ครับ
สัตว์ป่ามันหมดแล้ว
โอ้ครับเป็นดินโป่ง
ดินโป่งเป็น
ดินออกเปรี้ยวๆมั้งเนี่ย
เปรี้ยวเค็มๆครับ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละเป็นรอยวัวรอยอะไรมากินอยู่เนี่ยเออ
รอยบัว แต่ก่อน
ครับ
บัวควายชาวบ้านยังไม่ถึงก็
เป็นสัตว์ป่า
สัตว์ป่ามากิน
อ๋อครับพวกกวางพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกหมูป่า
ตอนป่าป่ายังทึบอยู่ก็
ครับ
มีนายพรานมาดักยิงก็อยู่แถวนี้แหละ
อือฮึ อืมครับผม
อืม อันนี้ก็ฟอสซิลนะคะ
นี่ครับ